408ครับผม อุ้ยเชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ ก็ หัวร้อนนิดหน่อยนะครับ เครียดเรื่องส่วนตัวนี่แหละไม่ได้เครียดเรื่องอะไร นะครับไม่รู้จะทำอะไรก็เตะหินเล่นไปนะครับระบายความโกรธ แต่ทางที่ดีคือสงบจิตดีกว่า นะครับอย่าทำตามผมนะ ผมหัวร้อนนี่หัวร้อนขั้นสุดบางทีเตะก้อนหินไปแบบ ไปไกลได้เลย นะครับ408นะครับเชียงใหม่นครสวรรค์ก็ล้อลี109ตามเคยนะครับ โอเค408นะครับ โอบามามี
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงก็ลงจากขบวนรถ ผู้โดยสารสิ่งของและสัมภาระท่านที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย
109ก็มาแล้วนะครับ
ขบวนรถที่จอดในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวรอบขบวนที่408รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเชียงใหม่ปลายทางสถานีนครสวรรค์ ผู้โดยสารที่มีตัวโดยสารที่มาแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถที่ต้องมีขบวนรถเตรียมเริ่มขึ้นค่ะ
ล้อลีกับขบวน109นะครับซึ่งตอนนี้ก็มาแล้ว นะครับ บางทีคนเราควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เนาะบางทีหัวร้อน นะครับ บางทีที่ถ่ายคลิปไปเนี่ยแล้วผมเตะก้อนหินอะไรเนี่ยขออภัยล่วงหน้านะครับขออภัยเลยเพราะว่าโกรธอยู่นะครับ เพิ่งเห็นอาจารย์แม่นะครับอาจารย์แม่ลงมาด้วยนะครับผมน่าจะถ่ายไม่ทันไม่เป็นไรนะครับโอเค109ก็กำลังมาทางนู้นนะครับ ก็408เนี่ยจะล้อหลีกกัน109ที่ชุมแสงเนี่ยบ่อยมากนะครับเพราะอะไรผมถึงพูดอย่างนี้เพราะว่า ต่อให้บางทีเนี่ย408มาตามเวลาจริงถูกไหมแต่ในทางกลับกันเนี่ยบางทีอะ รถ109เนี่ยก็ล่าช้ามาค่อนข้างเยอะแต่บางรถธรรมดา211ก็ล่าช้ามาเยอะเหมือนกัน นะครับก็เลยทำให้211เนี่ยบางทีบางวันเนี่ยไปหลีก408ที่วังกากนะครับ จึงเป็นสาเหตุให้รถเสียเวลาเพิ่มขึ้น จากก่อนหน้านี้ที่วังกากเนี่ยช้ามา6นาทีใช่ไหม พอมาชุมแสงเนี่ยจะล่าช้ากี่นาทีเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ เวลามันเหมือนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะนะครับ จากตามเวลามันก็แบบเสียเวลาเพิ่ม อารมณ์เหมือนเราทำอะไรไปแล้วแบบรู้สึกว่ามันเสียเวลาอย่างเช่นบางคนตั้งคำถามว่าไอ้สิ่งที่ทำไปเนี่ยทำไปเพื่ออะไรถูกไหม ถูกไหมฮะ อย่างผมเนี่ยถ่ายรถไฟเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเอง ทำไปทำไมนั้นหรอทำเพื่อความบันเทิงสนุกสนานไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้รถไฟไทยเนี่ยไปในทางที่แย่หรือเสื่อมเสียชื่อเสียงเลยนะครับมีแต่จะให้คนเนี่ยหันมาเดินทางด้วยรถไฟมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับนี่คือจุดประสงค์ที่ว่าทำไมเนี่ย คนเกือบ ส่วนหนึ่งอะนะครับที่มาทำคลิปรถไฟนะครับ ทำไปเหอะนะครับ
ผู้โดยสารทราบผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่
ทำไปเรื่อยๆ นะครับนะ
109 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่
109 นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์ กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ รู้สึกว่าหัวจักรน่าจะเป็นฮิตาชินะครับเพราะว่าเห็นแสงไฟมาแต่ไกล
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่มาแล้วโปรดเตรียมสิ่งของสำหรับท่าน รอการโดยสารในชานชาลาที่ 1ค่ะ
โอเค
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถ 109 รอการโดยสารในชานชาลาที่ 1ค่ะ
โอเคมาแล้วครับ109การมาเจอกันของสองพี่น้องนะครับที่มาบ่อยสุดในช่วงคืนคือ408และ109นะครับ บางวันเนี่ยก็ไม่ได้รอดีที่ชุมแสงหรอกไปอีกแถวคลองปรากฏแม่กระทับกิจนะฮะโอเคมาแล้วฮะ109ครับ อย่างที่ผมพูดไปนะว่าเราเหลืออีกประมาณ16วันที่เราจะเดินทางกัน นะครับนั่นไง เดาถูกด้วยเป็นฮิตาชินะครับ ผมเดาเก่งนะฮะเพราะว่าจำเสียงหัวจักรได้หมายเลขอะไรฮะเข้ามาแรงไหมเนี่ย4510โอ้ย เข้ามาแรงจัด โอ้ย เข้ามาอย่างแรงเลย เข้ามาแรงมากฮะแรงมากแรงมาก
สถานีต่อไปขบวนในชานชาลาที่ 2เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องขบวนที่ 408รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเชียงใหม่ปลายทางสถานีนครสวรรค์
โอเค ฮะมีน้องหมาลงด้วย โอเค ราง2 ก็เป็น 408ที่กำลังออกนะครับ
ออกจากสถานีชุมแสงไปตู้รับส่งผู้โดยสารที่สถานี
วันนี้รถเข้ามาแรงหน่อยไม่เป็นไร
คลองปรากฏทับกิจบึงบรเพชรปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีปลายทางค่ะ
นะครับ โอเค
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
น้องหมานะครับ 408ออกชุมแสงไปแล้วเนี่ย
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสง
รถจะไปจอดทิ้งที่สถานี คลองปรากฏทับกิจบึงบรเพชรปากน้ำโพนครสวรรค์
โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนที่จอดที่ชานชาลาที่
โอเค
1เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่ 109 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่
จะถ่ายได้ไหมเนี่ยแป๊บนึงนะ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่มาแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
นี่ โอเคถ่ายได้นะครับถ่ายตรงนี้แหละ โอเค ออกไปอย่างเร็วนะครับเร่งเก็บเวลานะครับตอนนี้2ขบวนนี้เนี่ยเสียเวลามาเหมือนกันนะครับ408น่าจะเลขตัวเดียวไม่ก็เลขคู่นะครับ แต่109ตอนนี้เนี่ยเลขคู่นะครับ ตอนนี้109ล่าช้าอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงนะครับ30นาที โอเคปิดจ็อบคืนนี้กับ408และ109ครับ เข้ามาแรงมากฮิตาชิ4510นะครับ
ทางสถานีจะปล่อยขบวนรถในชานชาลาที่ 1เป็นขบวนรถโดยขึ้นขบวนที่109รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่
คนก็เยอะเหมือนกัน นะครับ โอเค
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้ว
ไปจ่อยทิ้งที่บางมูนาคตะพานหินพิจิตรปางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมพิราม
รับส่งผู้โดยสารที่สถานี บางนาคตะพาน
หนองตมพิชัยชุมทางบ้านดารา
พิจิตรเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
ท่าสักตรอน อุตรดิตถ์ศิลาอาจเด่นชัยบ้านปิ่นแม่เมาะนครลำปางขุนตาลำพูนเชียงใหม่ โอเค ก็บางทีเนี่ยตู้ชั้น3เนี่ยถ้าเขาไม่ได้มีป้ายเล็กๆบอกเนี่ยเขาจะเขียนเป็นตัวเลขให้นะครับ โอเค ไปสวยงามฮะ408และ109ครับ โอเค เดี๋ยวบอกนะฮะว่า408กับ109ล่าช้ามาเท่าไหร่ โอเคหัวร้อนนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่เราทำให้คลายเครียดได้โอเคปิดจ็อบ2กระบวนนี้ในค่ำคืนนี้บาย